สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวครับว่าเกรกแอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสประกาศแผนการก่อสร้างค่ายที่พักทางทหารในพื้นที่ของเมืองอีเกิลพาสทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐเท็กซัสและอยู่ติดกับแม่น้ำริโอแกรนด์พรมแดนทางธรรมชาติระหว่างสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโก ทั้งนี้สถานที่แห่งดังกล่าวนั้นซึ่งเป็นแบบถาวรจะสามารถรองรับเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิได้ประมาณสามร้อยนายภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หลังจากนั้นจะมีการขยับขยายพื้นที่อีกให้สามารถประจำการทหารได้สูงสุดประมาณ สองพันสามร้อย นายเพื่อยกระดับให้กับประสิทธิภาพในการควบคุมพรมแดนทางตอนใต้ของสหรัฐจากความพยายามลักลอบเข้าประเทศของผู้อพยพที่เดินทางผ่านเม็กซิโกจนถึงตอนนี้เกรกแอบบอตนั้นยังไม่ได้มีการรื้อลวดหนามที่ขึงไว้เป็นระยะทางยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรตามแนวพรมแดนซึ่งติดกับแม่น้ำริโอแกรนด์แม้ศาลฎีกาสหรัฐนั้นให้อำนาจชั่วคราวแก่รัฐบาลกลางสามารถเคลื่อนย้ายรั้วลวดหนามนั้นออกให้พ้นจากพรมแดนแต่ทางการรัฐเท็กซัสนั้นยืนกรานว่าแนวรั้วนี้มีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันผู้อพยพนั้นเนี่ยครับได้รุกเข้ามาอย่างพื้นที่ของรัฐเท็กซัสเกรกแอบบอตซึ่งเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันมีข้อพิพาทกับรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐจากพรรคเดโมแครตเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายเรื่องผู้อพยพมาอย่างยาวนานโดยผู้ว่าการรัฐเท็กซัสกล่าวว่าโจไบเดนนั้นปล่อยปละละเลยจนเกิดการรุกรานของคลื่นผู้อพยพที่ผิดกฎหมายและไม่สามารถประสานงานกับเม็กซิโกเพื่อจัดการกับขบวนการค้ายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์บริเวณพรมแดนและความขัดแย้งระหว่างทางด้านผู้ว่าการรัฐเท็กซัสกับทางด้านรัฐบาลกลางนั้นเนี่ยทวีความร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและมีบรรดาผู้ว่าการรัฐต่างๆจากพรรครีพับลิกันนั้นลงนามสนับสนุนทางด้านเกรกแอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสในการที่จะต่อต้านคำสั่งจากรัฐบาลกลางในการรื้อลวดหนามแม้ว่าตรงนั้นเองศาลเนี่ยจะชี้ว่ารัฐเท็กซัสนั้นทำไม่ถูกต้องแต่เกรกแอบบอตบอกว่านี่เป็นมาตรการการป้องกันที่ดีที่สุดเพื่อที่จะให้คนเท็กซัสนั้นอยู่อย่างปลอดภัยไม่เจอการรุกรานจากทางด้านคลื่นผู้อพยพที่มีการอพยพผ่านพรมแดนเข้ามาสู่รัฐเท็กซัสเนี่ยอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ตรงนี้เองเนี่ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้จนมีหลายฝ่ายนั้นพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การแยกเท็กซัสออกจากสหรัฐอเมริกาในการที่จะตั้งรัฐอิสระหรือว่าตั้งประเทศขึ้นมาตอนนี้มีกระบวนการในการที่จะเริ่มดำเนินการไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในเท็กซัสนะครับว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเท็กซัสนั้นจะออกจากอ้อมอกอ้อมกอดของสหรัฐอเมริกาหรือว่าออกจาก การเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาหลายฝ่ายก็เชื่อว่าประชาชนคนเท็กซัสนั้นเวลานี้ไม่ได้มีความสุขกับการบริหารงานของประธานาธิบดีโจไบเดนนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่จะต้องจับตามองกับสถานการณ์เท็กซัสนะครับในเวลานี้ซึ่งล่าสุดนั้นเกรกแอบบอตถึงกับที่จะดำเนินการในการสร้างค่ายทหารเอาไว้บริเวณพรมแดนเพื่อที่จะรับมือกับคลื่นผู้อพยพที่ต่างหลั่งไหลเข้ามาสู่สหรัฐอเมริกาผ่านรัฐเท็กซัสนั่นเองครับ